วันนี้เรามารู้จักกันว่าการทำสมาธิเนี่ยทำให้เรามีเซลล์ของเรามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นก็มารู้จักคำว่านะคะ คำว่าเวลาเรานั่งสมาธินะมันจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า telomere มันจะอยู่ตรงปลายสุดของ chromosome ตัวนี้มันจะเป็นจีน X นะคะ ที่เราเกิดมาจากพ่อแม่เราจะมี XY เนาะ ตัวนี้มันจะเป็นจีน X ซึ่งลักษณะของ telomere ตัวนี้เนาะมันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่มันมีจำนวน 15,000 นะคะ 15,000 ถึง 20,000 เนี่ยเซลล์ในร่างกายของเราทุกส่วนเลยตั้งแต่สมอง ไม่ว่าแขนขาตามตัวน่ะจะมี ทุกตลอดเวลาเลย แต่ในสมองกับหัวใจนี่มันจะมีอยู่มาก แล้วตัว telomere เนี่ยมันมีส่วนสำคัญต่อพันธุกรรมของเรา ก็คือว่าถ้าเกิดมันมีความ short เนี่ยก็คือมันสั้น มันจะสั้นลงเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่อายุ 20 ขึ้นไปเนี่ยเราจะสังเกตได้จนถึงอายุ 70 แต่ตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยตัว telomere เนี่ยเราจะยาวแล้วมันก็จะมีจำนวนเซลล์มากมายอยู่ในนั้นเนาะก็ประมาณ 20,000 เซลล์ในทุกๆส่วนของร่างกายจะมีตัว telomere ตัว telomere เนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นส่วนปลายสุดของเซลล์ที่มีลักษณะเหมือนปาท่องโก๋ถูกไหมคะ แล้วมันก็จะอยู่ตรงปลายสุดเนี่ยมันเหมือนกับลักษณะเชือกผูกรองเท้าที่มันจะมีที่ปิดน่ะปิดเหมือนปอกปากกาที่ปิด แล้วมันจะไม่ทำให้ของสารอาหารต่างๆมันหลุดออกมาเหมือนฝาปิดอะค่ะเหมือนฝาปิดท่อน้ำอะไรพวกนี้นะ ก็คือว่าถ้าเกิดมันถูกทำลายไปนะคะ แล้วมันจะมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์แบ่งเซลล์ทุกครั้งเลยเนี่ยมันจะตายไปตายไปเนี่ยทำให้เซลล์ส่วนนั้นน่ะผิดปกติเกิดเป็นโรคต่างๆ แล้วก็ทำให้แบบเซลล์มันน้อยลงและทำให้เราดูแก่ลง สาเหตุสำคัญของเรานะคะ มันก็มาจากสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุด emotional นะคะ ความเครียดของเรานะคะ แล้วก็ความ stress ในการทำงานนะคะ พวกนี้มันจะทำให้ telomere ในทุกส่วนของร่างกายโดยเฉพาะสมองสวัสดีนะคะที่เข้ามาชม แล้วก็ส่วนของหัวใจเนี่ยทำให้ส่วนนั้นน่ะมันลดลงไปและทำให้เรามีอายุสั้นลงแล้วก็ตายได้แล้วไม่ใช่ว่าสั้นแล้วตายก็คือมันทำให้ก่อเกิดเป็นโรคนะคะ แล้วโรค3ชนิดนะคะที่มารู้จักกันก็คือ 1 มันจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคหัวใจที่มันเป็นก็เนื่องจากว่าสาร Hippocampus เนี่ยตัวนี้มันเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ biology เนาะ ก็คือมันจะอยู่มันเหมือนรูปม้าน้ำมันจะอยู่ในสมองข้างในของเราเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่แบบรับความรู้สึกนะคะ อารมณ์ต่างๆ รับกลิ่น รับความจำ memory ต่างๆเนี่ยบางทีเราคิดถึงแบบ เราเคยใช้ยาหม่องเนี่ยอย่างจุฬาอยู่นี่ใช้ยาหม่องก็จะคิดถึงที่เมืองไทยคิดถึงว่าแบบเหมือนย่าปู่ย่าตายายเราใช้เนี่ยทำให้เราไปคิดถึงได้สวัสดีค่ะน้องไหม ก็คือทำให้เรานึกถึงได้นะคะ ตัวนี้ตัว Hippocampus แล้วมันมีส่วนยังไงตัว Hippocampus ในสมองตัวนี้ก็คือเมื่อมันก็จะมีส่วนในการเรื่องความจำเกี่ยวกับอัลไซเมอร์อะไรต่างๆ เพราะว่าตัว telomere เนี่ยเมื่อเราเกิดความเครียดถูกไหมคะ เครียดทำงานทุกที่เลยเนี่ยตัวนี้มันก็จะทำให้เซลล์ตัว telomere เนี่ยมันแบ่งตัวมันลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ และทำให้เราเกิดเป็นโรคต่างๆโรคต่างๆที่เกิดกับ หัวใจก่อนครั้งแรกนะ ก็จะเป็น cirrhosis stenosis นะก็คือแบบหลอดเลือดหัวใจของเราใช่ไหมคะมันจะมีผนังเขาเรียก tentorium นะมันจะมีผนังข้างในนะคะมันจะแบ่งเป็นชั้นๆ เพื่อให้เลือดไหลเวียนแบบสะอาดแล้วก็ไปเลี้ยงในส่วนของหัวใจนะคะไปเลี้ยงสมองได้ แต่ว่าตัว tentorium เนี่ยมันถูกทำลายไปถูกไหมเมื่อเราเครียดไม่ได้นอนเต็มที่กังวลวิตกทุกๆทุกอย่างเนี่ยก็ทำให้ tentorium เนี่ยไม่แตกตัวไม่งอกใหม่ แล้วมันก็จะทำให้ส่วนหลอดเลือดอะซึ่งมันเล็กอยู่แล้วถูกไหมคะมันก็จะมีเป็นเขาเรียกเป็น plaque หรือว่าเรียกเป็นเหมือนแคลเซียมเหมือนหินปูนเกาะฟันนะคะมันจะเกาะตรงส่วนหลอดเลือดตรงนั้น เมื่อเราเครียดทุกวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนวิตกกังวลไปหมดเลยแบบไม่ได้ร่างกายไม่ได้พักผ่อนเซลล์ตัวนั้นอ่ะมันจะถูกทำลายและทำให้เวลาเลือดมัน หมุนมาเลี้ยงหัวใจถูกไหมคะมันก็จะแบบไม่สามารถผ่านไปได้ มันก็ทำให้เกิดการอุดตัน แล้วมันก็ทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยตีบลงมาหรือว่าอุดตันก็ทำให้เป็น stroke ได้ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะที่มันจะทำให้แบบเลือด ในเลือดของเราถูกไหมคะในท่อที่ไปเลี้ยงหัวใจใหม่รู้จักดีเป็นพยาบาลอยู่ห้องผ่าตัดนะเนี่ยมัน ก็จะทำให้แบบหลาย ๆ เส้นน่ะมีการแบบแตกไปหรือไม่ทำงานมันก็เป็นเขาเรียกก็เป็น MD ใช่ไหม MD ก็คือ multiple stenosis MS พูดผิดก็คือ MS multiple stenosis ก็คือมันตีบไปอ่ะไม่ไปทำงาน ก็ทำให้แบบหัวใจเรามีปัญหาเป็นโรคหัวใจ หัวใจวาย หัวใจล้มเหลวเนี่ยส่วนมากมันก็เกิดแค่จากความเครียดของเราแล้วเอาระบบวิทยาศาสตร์นะคะที่ได้เรียนกันมาเนอะเอาไปใช้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา มารู้ว่าวิธีที่แบบทำให้แบบร่างกายเรามีตัว telomere ยาวขึ้นถูกไหมคะเมื่อทุกครั้งที่เกิดโรคต่างๆ telomere มันจะอยู่ตรงปลายปิดถูกไหมคะมันจะอยู่ในทุกๆเซลล์ของร่างกายในหัวใจเมื่อมันลดลงแล้วก็ทำให้เราเป็นโรคหัวใจ และอีกอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเป็น COPD นะโรคปอดนะเพราะว่าในปอดเรานะคะมันจะแบบเขาเรียกว่ามันมี เส้นประสาทอะไรเยอะแยะเลย เมื่อมีการอุดตันถูกไหมคะเลือดก็ไม่ลำเลียงไปเลี้ยงปอดเลี้ยงอะไรเนี่ยสาเหตุก็มาเกิดจากภาวะสิ่งแวดล้อม คนสูบบุหรี่จะสำคัญที่สุดก็จะทำให้ผนังในปอดเนี่ยมันไม่ทำงานนะคะ ก็เกิดปัญหาหายใจไม่สะดวกเกิดเป็นโรคแล้วก็มันก็สามารถเป็นโรคมะเร็งได้เนี่ยที่สำคัญที่สุดมันก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องกับ telomere ตัวเนี้ยแล้วก็คือมันส่วนมันแบบผสมสำคัญทั้งหมดเลย แต่ตัว telomere ตัวนี้มันจะสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีหัวใจปอดแล้วก็สมองมันก็จะมีส่วน ส่วน cerebellum ส่วนด้านหน้าเนาะแล้วก็มี temporal สองข้างเนี่ยเป็นเกี่ยวกับความจำเกี่ยวกับอัลไซเมอร์สังเกตเมื่อคนอายุมากขึ้นเนอะหรือว่าคนเกษียณเนี่ยสมมติ 50 ขึ้นไปใช่ป่ะตัวเนี้ยมันถูกทำลายเพราะว่าเขาเครียดเศร้าทุกๆอย่างไม่ได้แบบตื่นตัวไม่ได้แบบ ทำตัวให้มีความสุขคือคิดเรื่องไหนเรื่องนั้นเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเนอะแล้วเขาก็ไม่เคยทำให้ลดลงคือเขาคิดเรื่องไหนเรื่องนั้นมาไอ้ฉันเครียดเรื่องลูกเรื่องแม่เรื่องพ่อไปเครียดแทนคนอื่นคือตัวเรา <coughs> ขอโทษค่ะ คือตัวเราอ่ะเราไม่ทำให้มีความสุขวันๆเราไปรับขยะทั้งหมดเลยวันทำงานกับคน100 คนนะคะบางทีพี่จุไรก็เป็นแต่ตอนนี้ปล่อยวางได้คือเราต้องปล่อยวางขยะเอาขยะกลับบ้านทุกวันถูกไหมคะเพราะมันจะทำลายเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายทำลาย Hippocampus ซึ่งเป็นตัวที่แบบทำให้เราสนุกสนานมีความจำมันก็ลืม tempo สองข้างตรงส่วนสมองถูกไหมคะ temporal เนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนเรื่องความจำต่างๆความจำอดีตความจำอะไรเนี่ยแต่ว่าเมื่ออายุมากขึ้นคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยบางทีตายได้เลยค่ะอัลไซเมอร์เนี่ยมีส่วนสำคัญมากเพราะว่าเขาหลงลืมอย่างพี่จุไรทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่แบบอายุ ตั้งแต่50ขึ้นไปเนาะเนี่ยเขาก็แบบบางทีคน90เนี่ยยังจำแม่นเลยเพราะว่าบางทีเขาอ่านหนังสือตลอดเวลานะเป็นการฝึกอ่านหนังสือทำ activity ทุกอย่างเลยแต่ไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งอายุ90เท่ากันอีกคนหนึ่งโอ้ยฉันไม่ทำฉัน lazy ฉันไม่อยากเดินฉันอยากจะนอนอะไรเขาก็นอนนอนนอนทั้งวันเนี่ยก็คือตัว telomere ก็สั้นสั้นลงไปเขาก็ตายเร็วถูกไหมมันก็เลยเกี่ยวกับความแบบอายุยืนอายุสั้นและคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวถูกไหมคะถ้าเกิดตัว telomere เนี่ยมันยาวตอนเด็กมันยาวพออายุเริ่ม20ขึ้นไป30เริ่มทำงานเริ่มเครียดเริ่มเรียนอะไรเงี้ยมันจะแบ่งตัวมันก็จะหดสั้นจาก 20,000 ตัวมันก็จะลดลงลดลงพอลดสั้นลงมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสิ่งที่มาดูแลไม่มีสารอาหารมาหล่อเลี้ยงพอเซลล์ยิ่งสั้นลงสั้นลงเหมือนเซลล์ผิดปกติอ่ะมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนเด็กที่อาจจะเกิดมาผิดปกติหรือจะไม่ครบอาการอะไรพวกนี้ก็คือทำให้เซลล์ตอนนั้นอ่ะมันหดสั้นนะคะแล้วก็ตัว telomere เป็นตัวบ่งชี้ว่าความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันก็ทำให้แบบร่างกายถดถอยแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตเนื่องจากโรคด้วยค่ะเสร็จแล้วเพราะว่าอายุ20ขึ้นไปอ่ะจะเห็นผลก็คือแบบเริ่มผมงอกเริ่มแบบอะไร ผิวพรรณเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็ไปเห็นได้ชัดตอนอายุ70ฟันเริ่มคอนขาเริ่มปวดเพราะว่าเซลล์ไขข้อไม่ทำงานเนาะแล้วก็หูไม่ได้ยินตาฝ้าฟางเนี่ยเป็นพี่จุไรเริ่มเป็นแล้วนะแต่ว่านั่งสมาธิทุกวันอยู่ค่ะ <coughs> ขอโทษเพื่อแบบป้องกันอยู่นะคะก็คือไม่ได้ว่าแบบ นั่งสมาธิเนี่ยมันได้ทุกอย่างนะคะได้ทั้งที่แบบ ถ้าเกิดมันไปเจอช่วงที่แบบเรานั่งสมาธิปุ๊บนะคะนิ่งปุ๊บเนี่ยช่วงคลื่นไฟฟ้าในสมองจะมีคลื่นไฟฟ้าเยอะมากเลยนะคะน่าจะเป็นล้านล้านเซลล์แล้วก็มีในหัวใจของเราเมื่อเรานิ่งปุ๊บเนี่ยเราสามารถเมื่อเราเริ่มมีความสุขเราสามารถส่งกระแสความรักนะคะไปรักษาโรค นะคะรักษาโรคส่งไปให้คนอื่นปู่ย่าตายายเพื่อนหรือว่าคนร่วมโรคของเราเนี่ยส่งแผ่ไปเขาจะมีความสุขเขาจะรับได้ทันทีเลยนะคะอย่างเวลา เวลาพี่จุไรนั่งสมาธิแล้วส่งไปเนี่ยก็คืออย่างญาติพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ย <coughs> เขาก็จะแบบ text message มาเลยปกตินานๆไม่ค่อยเทคเขาจะเทคมาขอบคุณนะขอเป็นวันที่ดีแล้วก็ส่งรูปพามาให้อะไรเงี้ยก็คือเหมือนความรู้สึกที่เราส่งถึงกันอ่ะผ่านสมาธิจะตัวสำคัญที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดเรายังนั่งไม่เป็นเนี่ยเราต้องเลิกไม่ตัดสินคนอื่นค่ะไม่ตัดสินไม่เครียดไม่คิดอะไรแทนคนอื่นนะคะอย่างอาจญาติเราอาจจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปคิดถึงเรื่องที่มันอันตรายเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับญาติของเราหรือจากเพื่อนของเราให้เราแบบ จิตนิ่งก็คือคิดแค่ตัวเราเองนะคะคิดตัวเราเองว่าเนี่ยเราปล่อยวางเรื่องไหนเข้ามาเรื่องเงินเรื่องสารพัดเลยนะคะก็คือปล่อยวางนะคะก็คือแบบ เมื่อเราแบบคิดดีทำดีก็คือสิ่งในจักรวาลอย่างต้นไม้เนี่ยเราก็คือสิ่งเดียวกันถูกไหมคะพระเจ้าจักรวาลจะจัดสรรถ้าเราเชื่อต้องเชื่อมั่นนะคะว่าเนี่ยเราทำไป ก็คือพระเจ้าดวงเดียวกับพระเจ้าจักรวาลคือสิ่งเดียวกันเราเกิดมาจากพลังงานเนี่ยคือเรานิ่งเราปล่อยวางสิ่งนั้นที่เราต้องการได้อะก็คือมันจะได้ทันทีคือเราต้องมีความสุขทุกขณะจิตต้องมีความสุขไม่ใช่ว่าเราบ้าอะไรเงี้ยก็คือเรา happy พอ happy ปุ๊บฮอร์โมนเซลล์ต่างๆในร่างกายอ่ะมันก็จะผ่อนคลายอัลไซเมอร์ก็ดีขึ้นโรคหัวใจ สมองตีบโรคเบาหวานความดันทุกโรคอะไรมันเกิดจากเราคิดอะค่ะเราคิดว่าฉันเป็นโรคนี้อุ้ยฉันคิดเรื่องปวดฉันก็ปวดเวลาเราคิดเรื่องปวดเราก็ไปคิดถึงเรื่องเงินสิเราก็ไปดูตลกอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้เลยแต่ว่ามันพูดเหมือนพูดง่ายแต่ว่าเราลองทำถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราเลือกฟังแต่เราไม่ลงปฏิบัติไม่ลงมาปฏิบัติไม่ลงมาทำสมาธิไม่ลงทำอะไรเลยก็มันก็จะไม่ได้อะไรถูกไหมคะคือทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องทำให้มันได้อะไรเขาเรียกว่าอะไรได้ข้อมูลได้ความรู้มันพิสูจน์ได้การนั่งสมาธิทางวิทยาศาสตร์การคิดคือสิ่งเดียวคนที่เราคิดคือเราคิดอะไรเราได้อย่างนั้นแค่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนตัวตนให้เป็นคนใหม่เนาะ มันก็จะประสบความสำเร็จอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ นักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าอลิซาเบธแบล็กเบิร์นค่ะคนเนี้ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็มีลงปฏิบัติการมันจะมีเขาเรียกว่าสารอาหารหรืออาหารเสริมเนี่ยมันจะมาช่วยทำให้แบบเซลล์ Telomere ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 70 เนี่ยสามารถอยู่ยาวเท่ากันได้นะคะประมาณคงไว้ 20,000 เซลล์สามารถคงอยู่ได้ไม่หลุดตายไปอะไรเงี้ยมันก็เขาก็มีวิทยาศาสตร์ค้นคว้ามานะคะของจุไลก็มีได้เป็น partner กับอินดีมนะคะมาโฆษณานิดหน่อยมันก็จะมีตัว GRX ไม่ได้หยิบมา GRX ของเราเนี่ยมันก็เป็น cell matrix นะคะที่เราที่แพทย์อเมริกาใช้เยอะเนี่ย จุไลก็ใช้ตัวนี้อยู่มันก็จะทำให้แบบเรามีความจำดีช่วยในเรื่องการอักเสบไม่ว่าทุกเรื่องที่มันเริ่มการอักเสบภายในร่างกายเหมือนกับอยู่ๆเราก็สามารถที่จะป่วยได้เพราะแบคทีเรียมันเข้ามาถูกไหมคะเราก็คือแบบทานไว้เราให้สิ่งที่ดีใน แก่ตัวเราอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปถึงอายุ 60-70 เนี่ยเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะแบบ ต้องไปใช้เงินมากกว่านั้น แต่ตัว GRX ตัวนี้มันใช้กับเรานะคะ คือแบบช่วยดูแลเราตั้งแต่ตอนนี้พออายุเยอะไปเราก็ไม่ต้องไปนั่งรถเข็น ไม่ต้องไป dementia ไม่ต้องมีปัญหาต่างๆ เราสามารถดูแลตัวเราเองได้นะ เดี๋ยว จุไลก็จะมีแบบเป็น วิธีการปฏิบัตินะคะ 10 ข้อจากอลิซาเบธแบล็กเบิร์นซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ท่านได้แบบคิดค้นไว้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องปัจจุบันธรรมดานะคะ ที่ทุกคนได้ทำอยู่แล้วนะคะ เขาก็คือที่มันจะสามารถช่วยให้ตัว telomere นะคะ ให้มันอายุยืนยาวได้จนถึงอายุ 70 80 90 มันก็ยังอยู่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือความจำก็คือมันช่วยในเรื่องความจำของเรานะคะ ก็มีตัวแรกนะคะ ที่มันเขาเรียกว่า strength telomere ให้มันยาวขึ้นปกติมันเกิดมามันยาว แต่ว่าถ้าเกิดอายุมากขึ้น 20 ไปมันก็จะสั้นๆลงนะคะ ตัวนี้จะมีความสำคัญเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวความแข็งแรงนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ สามารถทำทรัพย์สินให้กับตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่กับโลกนี้ได้ช่วยเหลือผู้คนได้ทำสมาธิไปช่วยเหลือผู้คนได้นะคะ ก็คือมีข้อหนึ่งนะเขาบอกให้มองโลกในแง่ดี ไม่ว่าจะเกิดสงครามโควิด คุณก็ปล่อยวางอย่าไปดูข่าวมันยิ่ง ข่าวเราก็ absorb เข้ามาในสมองก็ทำให้เราแบบเขาเรียกอะไรวิตกกังวลไปตามนั้นนะจริง ๆ เราไม่ได้มีอะไรเลย แต่เราไป absorb เราไปออสโมซิสไปดึงเข้ามาในสมองเราเองถูกไหมไม่ว่าภาพอะไรจะมาข้างหน้าปุ๊บดึงดูดเลยนะข้อ2เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ โดยแบบเราทำ activity เยอะๆเนี่ยดูอย่างจุไลนะคะ อายุเท่านี้นะเกือบ 60 แล้วนะใหม่เขารู้เนี่ยคือเราก็อายุมากขึ้นแล้ว เราก็แบบทำนู่นทำนี่ให้มันตื่นตัวเช้าก็ตื่นมากระโดดเชือกออกกำลังกายทำอะไรให้มัน active อะแต่ถ้าเรานั่งนั่งนอนนอนร่างกายมันจะเซลล์มันจะไม่ทำงานมันก็จะนิ่งแล้วมันก็จะตายไป เราก็ต้องมา active นะคะ3ทำอะไรให้เต็มที่เวลาทำอะไรเนี่ยคือแบบ exciting หน่อยก็คือทำอะไรให้แบบเราอยากจะทำด้วยแรงด้วยไม่ใช่อ่อนแอหลิดโรยไม่มีแรงเอ้ยทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือเราต้องทำให้ตัวเราแข็งแรงตื่นตัวให้ตัว telomere เซลล์ทุกตัวเป็นล้านล้านเซลล์50 ล้านล้านเซลล์เนี่ยมันตื่นตัวตลอดเวลาอย่าไปเอื่อยอะไรเงี้ยคือพยายาม active ได้เมื่อก่อนพี่จุไลก็เอื่อยเป็นคนเอื่อยทำงานโรงพยาบาลเอ้ยแบบเบื่อต้องทำงานคนไข้เยอะทุกวันเลยเอ็กซเรย์เยอะใช่ไหมมันเป็นตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะไม่มีอะไรสายเกินไปเลยนะคะ ข้อ 4 คือพึ่งตัวเองให้มากที่สุด ไม่ว่าจะทำอะไรคือแบบพยายามคิดทำด้วยตัวเองเดี๋ยวนี้ คือพี่จุไลก็คิดเองทำเองคอมทำยังไงนี่ทำไงทำไม่เป็นก็เปิด YouTube ทำอะไรทำมันได้ทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่แบบขั้นสุดท้ายจะไปถามคนอื่นเนี่ยมันก็ทำให้เรามี active มี motivate ทำให้เซลล์ทุกตัวในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีเนาะ ที่5เนี่ยก็ตั้งใจคือแบบตั้งใจที่จะมีชีวิตที่อยู่ที่อย่างดีที่สุด คือมีแผนงานนะคือมีแผนมี plan เหมือนเราให้คิดว่าพรุ่งนี้นะเราจะไปเที่ยวอิตาลีเราจะไปเที่ยว ฝรั่งเศสนะเราต้องเตรียมเสื้อผ้ายังไง ไปกี่วันไปตรงไหนบ้างทำให้รู้สึกตื่นเต้นพรุ่งนี้ฉันจะขึ้นเครื่องบินน่ะให้มีความรู้สึกตื่นเต้นอย่างนั้นตลอดเวลาเนาะแล้ว6ให้คิดแบบ Data Science น่ะก็คือมีขั้นตอนที่จะบอกอ่ะวิธีที่1ถ้าจะทำการบ้านวิธีที่1เอาต้องวางโต๊ะตรงนี้ทำเวลานี้กี่โมงทำไอ้นี่คือเป็นเหมือนไดอารี่ให้เป็นขั้นตอนวิธีการเหมือนวิทยาศาสตร์เนาะเสร็จแล้วก็เป็น <coughs> ทำอารมณ์ดีให้ทุกวันนะคะเพราะว่าเซลล์ในร่างกาย50ล้านล้านเซลล์เนี่ยมันจะตื่นตัวมันจะเปลี่ยนเซลล์จากเซลล์ที่เฉยแฉะเซลล์บางตัวตายไปอ่ะมันจะกลับขึ้นมาอีกอย่างเซลล์ Hippocampus ที่สำหรับความรู้สึกความอิ่มตัวต่อม amygdala ที่อยู่ด้านหลังสำหรับรับอารมณ์ร้ายๆเนี่ยมันจะอ่อนตัวลงและทำให้เรา active ให้เกิดเซลล์ใหม่ขึ้นมาเหมือนพลังงานไฟฟ้าขึ้นเซลล์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้เราแบบมีความสุขตื่นเต้นอยากจะทำอะไรตลอดเวลาเนาะเสร็จแล้วข้อ8คือไม่เครียดที่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตที่เราเกิดมาเราไม่เครียดตอนเด็กเราไม่มีอะไรให้เครียดถูกไหมคะคือเราไป absorb จากพ่อแม่สิ่งแวดล้อมถ้าเราอยู่ในวงแวดล้อมที่แย่เนี่ย <coughs> ทำให้เด็กคนนั้นแย่แต่ว่าคือเราเลือกได้ก็ไปเลือกคบคนดีๆอะไรเงี้ยคืออยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆคนที่คิดบวกเหมือนเราอ่ะเราก็จะดึงดูดคนเหมือนเราเข้ามาเนาะ อันที่9ก็คือ love ค่ะคือรักตัวเองเราต้องรักตัวเองให้มากที่สุดถูกไหมคะรักตัวเองก็คือดูแลตัวเองให้เวลานอนหลับเพียงพอ ใส่สารอาหารดีๆใส่ GRX I9 สารอาหารเยอะๆที่เรามีก็คือแบบ ก็คือจุไรทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมแอนโทเคิลกัญชงกัญชาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ aged care เนี่ยคือเป็นหุ้นส่วนกับอินดีนอ่ะคือมันมีส่วนช่วยทำให้เรามี activity ทำและทำให้เงินไหลเข้ามาอีกทางเนี่ยมันก็เรามีอาหารเสริมที่ดีมาดูแลตัวเราเองเนาะคือหาอะไรทำด้วยค่ะคือคนทุกคนยุ่งหมดนายกรัฐมนตรียุ่งกับเราผอ.ยุ่งกับเรา CEO ยุ่งกับเราเขายังทำได้เราต้องแบ่งเวลามาทำอะค่ะคือเวลาอันนี้1ชั่วโมงให้ความสำคัญหมดเนี่ยเราก็จะโตสำเร็จทุกอย่างเนาะและอันสุดท้ายสมาธินะคะ สมาธิเนี่ยมันจะช่วยแบบปรับสมองของเราจากสมองที่มีเซลล์หัวใจตายเซลล์ตรงนี้ตายเซลล์ร่างกายตายมันตื่นตัวตลอดเวลานั่งสมาธิปุ๊บเราได้ขึ้นเสียงเพลงที่ดีด้วยมันจะทำให้เรา <coughs> ขอโทษค่ะทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรเซลล์สดชื่นตื่นตัวแต่ว่าเราไปถ้าเราเหมือนที่เราสมัยก่อนจุไรนั่งแบบก็คือนั่งแบบหลวงพ่อจรัญเราก็จะนั่งเงียบห้ามคุยกันอะไรเงี้ยก็เป็นวิธีที่ดีที่นิ่งได้เร็วแต่มีวิธีทางวิทยาศาสตร์ของดร.โจก็คือแบบใส่สมาธิเข้าไปเราก็ฟังเสียงท่านนำฟังไม่ออกเราก็ฟังแต่ดนตรีก็จะทำให้แบบเราแบบไปได้เร็วคือเราเจอแต่ความว่างเปล่าว่าเราก็นิ่งเหมือนเราเกิดมาแล้วก็เป็นแบบเป็นจิตดวงเดียวเนี่ยก็คือมันจะทำให้แบบเซลล์ในร่างกายเราขนลุกสู้เนาะมันทำให้เซลล์เราตื่นตัว50ล้านเซลล์เซลล์ที่ตายไปมันกลับขึ้นมาเซลล์หัวใจความรักต่างๆเนี่ยมันจะแบบกระจายนะคะคือตรงหัวใจกระจายไป9เมตรอ่ะยาวมากก็คือมหาศาลส่งให้ทุกคนเลยค่ะยิ่งทำเยอะยิ่งจะดีชีวิตยิ่งเปลี่ยนแปลงนะคะดูพี่จุไลใหม่คือชีวิตเปลี่ยนแปลงมาแบบ จากอยู่ที่เมืองไทยมาเนี้ยพอเราเปลี่ยนตัวเองนะเริ่มมาเข้าสู่สมาธิเข้ามาเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเองเราก็ปล่อยวางทำได้ชีวิตเรามีความสุขทำอะไรก็สำเร็จดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเนาะวันนี้น้องเจนก็ไปถอยรถ BM มาค่ะตอนนี้เดี๋ยวตอนเช้าเขาไปเอา9 โมง ก็เนี่ยก็ได้มาเนี่ยตามที่แบบเราส่งแรงดึงดูดน้องเจนก็ดึงดูดกันใหญ่ดึงดูดสิ่งดีๆจิตที่บริสุทธิ์นะมีความสุขทำตัวให้มีความสุขค่ะใครจะหาว่าเราบ้าไม่เป็นไรทำอะไรก็ได้ให้มีความสุข happy ถ้าเกิดแบบเราไม่ happy ทำอะไรแล้วเราเครียดให้นึกถึงเงินก็ได้นึกถึงเงินเอ้ยเงินนี้ฉันต้องทำงานนะเงินฉันจะเอาไปช่วยเหลือคนนะเงินฉันมีประโยชน์ขอบคุณเงินขอบคุณสิ่งสำนึกลูกคุณขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณสิ่งแวดล้อมขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ คนที่รอบข้างเราขอบคุณสิ่งดีๆขอบคุณต้นไม้สิ่งแวดล้อมขอบคุณนะคะทุกๆวันถ้าเราทำอะไรไม่ได้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราก็จะได้แบบจิตจ่ออยู่ตรงนั้นเหมือนสมาธิเราทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกมีความสุขร่ำรวยจ้าไหมบ๊ายบายสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมขอให้มีความสุขทุกคนนะคะที่ได้เจอไลฟ์ของจุไลนะคะที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเนรมิตชีวิตด้วยจิตสมาธิมีความสุขค่ะบ๊ายบาย